สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Killer Part นะครับตอนนี้กับผมชัดนะครับเหมือนเดิมนะวันนี้ก็จะมาพูดถึง สี่ คู่นะ ว่าหลังเกมเนี่ยมีอะไรบ้างนะครับผมก็อันดับแรกคือแมนยูก็ได้ var ช่วยนะครับผมผีได้ var ช่วย นะครับทำให้กลับมาชนะ สามสอง นะเป็นเกมที่สุดมัน ใครได้ดูนี่โหโคตรมันคู่นี้นะมันจริงๆนะครับผมแล้วก็ คริสตัลพาเลซแพ้เอเวอร์ตันนะครับสองประตูต่อหนึ่งนะครับเอเวอร์ตันก็ชนะ สาม นัดรวดเลยนะครับในการทำทีมของอัลเชลติ แล้วก็เชลซีเกือบ เกือบ พ่ายนะครับ ยังดีตีเสมอช่วงท้ายเกมนะจะตีไป สามสาม เกือบพ่ายเหมือนกันนะครับสำหรับเชลซี คู่ดึกก็คู่สุดท้ายก็เซาครับเก็บสามแต้มแรกได้แล้วนะครับจากการบุกไปชนะ เบิร์นลี่นะครับผมหนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับเรามาพูดถึงเกมของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก่อนนะครับผมในเกมที่เจอกับไบรตันเนี่ยถามว่าไบรตันสู้ดีไหมนะผมบอกได้เลยว่าโอ้โห เล่นดีมากไบรตันนะต้องยอมรับว่าแมนยูนัดปินัดเนี้ยโชคดีมากนะที่กลับมาชนะได้ ไบรตันที่เขาเล่นดีจริงๆนะโดยอะไรนะ คอนโนลี่อะไรอ่ะ คอนโนลี่โอ้โหปั่นป่วนกองหลังแมนยูครึ่งแรกได้เยอะมากและการโต้กลับของไบรตันเนี่ยทำได้ดีกว่าแมนยูเยอะนะครับครึ่งแรกเนี่ยที่ผมดูนะกลางเนี่ยแมนยูสู้แทบจะไม่ได้เลย นะครับสู้ไบรตันไม่ได้ไบรตันนี่ pressing เร็วมากแล้วก็ตัดเกมได้ตลอดนะครับโต้กลับถึงหน้าประตูตลอด เด เค อาร์ นี่ต้องออกมาโวยเพื่อนหลายครั้งเลยนะครับสำหรับ ครึ่งแรกของแมนยูนะแล้วก็มาโดนจุดโทษนะครับ แมนยูมาโดนจุดโทษจากเมาส์เปก่อนนะครับ หนึ่งศูนย์ นะครับไบรตันขึ้นนำไปก่อนหนึ่งประตูต่อศูนย์ นะครับผม ก่อนที่จะมานะลูกจังหวะจุดโทษอะลูกนั้นอะ สำหรับผมนะผมมองแล้วแบบ ไม่น่าจะ มีปัญหาไม่น่าจะโดนก็ได้กรรมการไม่ให้ก็ได้นะจังหวะนั้นอะผมว่ามันก็ไม่ได้แบบว่ากระแทกกันแรงเพราะว่ายังไงแลมตี้มันก็ไม่ได้ถึงจะไปเปิดแล้วก็มีตัวซ้อนมาอยู่แล้วด้วยนะไม่ให้ก็ได้นะแต่ผมว่าไม่เป็นไรให้ไปก็คือจบนะครับผมแล้วก็แมนยูมาตีเสมอนะครับจากเลวินดันทำเข้าตัวเองจากการยิงของแมนยูแล้วก็ฉลับเข้าไปนะครับในครึ่งแรกนะ ก็เสมอไปหนึ่งประตูต่อหนึ่ง แต่ผมก็ยังติดใจลูกจุดโทษอยู่นะไม่ได้อะไรนะหมายถึงว่าแค่ดูแล้วมันแบบคือมันก็สัมผัสตัวจริงอ่ะแต่จำเป็นจะให้ไหมไม่ให้ก็ได้นะสำหรับผมนะ แล้วก็พูดถึงครึ่งหลังเนี่ยแมนยูก็ถือว่า โชคดีอยู่เหมือนกันเกือบโดน หลายลูกเหมือนกันนะครับสำหรับแมนยูก็ไบรตันวันนี้มาก็แม่นเสาเหลือเกิน แม่นเสาแม่นคานมากนะครับก็เลย บุกอยู่ฝ่ายเดียวนะไบรตันนะ พอไบรตันบุกเนี่ย แล้วก็โดนตัดเกม ได้หลายๆครั้งก็เกือบโดนหลายครั้งจนมาถึงที่จังหวะบุกของไบรตันมั้งที่ผมจำไม่ผิดนะหรือเตะมุมมาแล้วก็โดนโต้เนี่ยแหละผมไม่แน่ใจ ก็เจอการวิ่งของแรชฟอร์ดลูกนี้ถือว่าเป็นลูกที่คลาสสิกแล้วก็สุดยอดมากนะครับสำหรับแรชฟอร์ดนะ เพราะว่า แทงมาตั้งแต่ครึ่งสนามวิ่งควบกันน่ะตั้งแต่ไบรตันวิ่งสู้ความเร็วไม่ได้นะ โดนไปเลยนะครับแล้วก่อนที่จะยิงเนี่ยโอ้โห ล็อกสามขยักนะครับขยักแรกขยับเข้าไปในขยักที่สองเหมือนหลบตัวเพื่อจะเข้าไปข้างในอีกทีแล้วสุดท้ายพลิกกลับมาแล้วก็กดด้วยซ้าย นะโอ้โหถือว่าสุดยอดนะลูกลูกนี้ถือว่า ความนิ่งของแรชฟอร์ดนี่ถือว่าสุดยอดจริงๆนะครับสำหรับลูกนี้ก็คือทำให้แมนยูนำ สองหนึ่ง นะครับ แล้วเกมมันมาสนุกช่วงท้ายเกมนี่แหละครับ ท้ายเกมเนี่ยทดเวลาห้านาที นะ ไบรตันนี่บุกอย่างเดียวแมนยูส่งไบยี่มารับเลยนะครับเป็นหลังห้าไปเลยจะได้ยันได้นะครับ แต่สุดท้ายเนี่ยโดนบุกขยี้จนเหลือสามนาทีแล้วนาทีที่เก้าสิบสอง เก้าสิบสามเนี่ยแหละ ไบรตันบี้จน โดนนะแมนยูโดนตีเสมอจนได้นะครับ โดนยิงตีเสมอได้เลยจาก ซอริมัสนะครับ โอ้โห ลูกนั้นก็ ประกบตัวกันแบบ พลาดนะแมนยูนะทั้ง อะไรนะแม็กไวอะไรเงี้ยโอ้โหเลยมาเสาสองนะครับ ลิซาก้าก็ ไม่คิดว่าจะหลุดมาถึงขนาดนี้นะก็เลยโดนไปซะ สองสอง นึกว่าเกมมันจะจบที่เสมอแล้ว สองสอง ตามที่ผมเคยคาดเดานะนึกว่ามันจะเสมอกันแล้วแหละ ก็คิดว่าอย่างนั้น ไปมามาท้ายเกมครับแมนยูได้เตะมุม โอ้โห พระเจ้าช่วยมงไปเนี่ย เกือบโดนแล้วนะซอรี่มันมันก็เคลียร์ออกมาได้แล้วนะ โอ้ ดัน มีจังหวะเหตุการณ์ที่มันมันเกิดขึ้นก่อนที่บอลจะย้อยเกือบเข้าเสียบคานนะแล้วไบรตันเคลียร์มาได้แล้วกรรมการก็เป่านกหวีดหมดเวลาแล้วแต่ผู้เล่นแมนยูเนี่ยไม่ยอมก็เลยไปประท้วงกรรมการ พอไปประท้วงกรรมการเสร็จปุ๊บเนี่ย สิ่งแรกที่ ดูก็คือ var พอดู var โหมันชัดเจนมากนะครับสำหรับเมาเปเนี่ยยกมือแม็กไวเขามงปุ๊บเมาเปนี่ยกมือบังอย่างนี้เลย นะครับตามสไตล์ของเขาเลยครับ เมาเปนี่เขาชอบยกมือบังนะครับเวลายิงเข้าเลยเขาก็ต้องมีมือมีไม้ค่าดีใจของเขาอ่ะนะก็ติดเป็นนิสัยครับทำให้มงไปปุ๊บโดนเต็มเต็มนะครับการโดนเงี้ยถือว่า ให้ได้นะครับเพราะว่า เพราะว่าลูกมันโดนแบบ ยกมือแบบผิด เรียกผิดพฤติกรรมเหมือนแบบรู้อยู่แล้วคือยกมือมากันอย่างเงี้ยแล้วแบบโดนปึ้งถามว่า แล้วก็อ่ะพูดก่อนพูดให้จบก่อนแล้วก็บรูโน่เนี่ย ก็มายิง จุดโทษนะครับแมนยูก็ชนะ สามสอง เพราะว่าเกมเนี่ยเป่านกหวีดหมดเวลาไปแล้วนะครับแต่มี var อยู่เนี่ยก็เลยทำให้ กรรมการย้อนกลับมาให้นะครับก่อนที่จะ เป่านกหวีดนะครับตอนในเกมนะก่อนที่จะเป่านกหวีดคือไบรตันเนี่ยเขากำลังเคลียร์บอลมาแล้ว นะครับ ก็ก็ถือว่าเป็นอะไรที่แบบวุ่นวายนะสำหรับเกมเนี่ยนะครับถ้าให้มองแมนยูเนี่ย ผมมองงี้ แมนยูเนี่ย ข้อดีในวันนี้คือหนึ่ง ได้ มาติดมาช่วยเล่นเกมรับทำให้ลินเดเลิฟเนี่ย ไม่ค่อยหลุดฟอร์มนะครับกองหลังเนี่ยเล่นค่อนข้างดีแต่จะมีปัญหาในเรื่องวิงแบ็กสองข้างนะครับบริซาก้าเนี่ยครึ่งแรกเนี่ยก็ถือว่าโดนเจาะเยอะมากนะครับบุกจนโดนเจาะเยอะแล้วเหมือนแบบ เล่นอ่อนแรงลงไปเยอะนะครับไม่แข็งแกร่งเหมือนสมัย ฤดูกาลที่แล้วนะครับแล้วก็ลูกชอเนี่ยลูกชอเล่นดีผมยอมรับเลยลูกชออันนี้บุกมันเลี้ยงมันมากบุกโอ้โหสุดยอดนะครับแต่เรื่องเกมรับก็ใช้ได้นะครับทำให้แรมตี้เนี่ยแทบจะไม่ได้มีโอกาสได้ลากเลื้อยได้อะไรเลยนะตอนที่เจอเจอฝั่งลูกชอเนี่ยนะครับส่วนกองกลางเนี่ยแมนยูค่อนข้างที่จะ เกมรุกนี่ค่อนข้างที่จะไม่ค่อย work เท่าไหร่นะการขยับตัวเนี่ยน้อยมากโดยเฉพาะ ป็อกบาเนี่ย ค่อนข้างที่นัดนี้จะไม่ค่อยมีอะไรมากนอกจากครึ่งแรกที่จะมีจังหวะบังบอลจังหวะ วางบอลหรืออะไรเงี้ยเหมือนขยับกันน้อยครับบรูโน่ก็ขยับเยอะแต่เพื่อนขยับน้อยอย่างเงี้ยครับแล้วก็ ใช้ ริมเส้นเนี่ยผมไม่เข้าใจทำไมแมนยูเขาถึงใช้ เขาเรียกอะไรกรีนวูดเล่นขวาแรชฟอร์ดเล่นซ้ายและมาเซียเล่นหน้าเป้ามาเซียเล่นหน้าเป้าผมว่ามันไม่ค่อยเหมาะเท่าไหร่นะสำหรับผมนะ ผมว่าเหมือนเขาจะจับบอลลั่นๆเหมือนลูกากูเลยนะครับไม่รู้มันเป็นเพราะอะไรกองหน้าแมนยูชอบจับบอลลั่นนะครับ ก็ น่าจะให้กรีนวูดอะ เล่น หน้าเป้ามากกว่าสำหรับผมนะแล้วมาเซียเล่นซ้ายฟอร์ดเล่นขวาอาจจะใช้เทคนิคในการตัดลักเลื้อยเข้ามายิงนะครับอันนี้ผมก็ไม่ทราบว่าโซชาเขาวางแผนลักษณะแบบไหนนะครับผมแต่ได้มาติดมาก็ช่วยทำให้แมนยูเนี่ยค่อนข้างที่จะดีขึ้นนะเพราะว่ามีตัวสกรีนนะครับแต่จะให้ดีต้องมีตัวตัดเกมที่แบบ ความฟิตให้มันเยอะกว่านี้นะครับเพราะมาติดในทางบอลเขาดีครับแต่ความเร็วเขาไม่มีนะครับก็อาจจะไม่ได้แบบเป็นนักบอลที่ โฉงฉางแบบว่าวิ่งกวดวิ่งอะไรเงี้ยไล่บอลอย่างเงี้ยนะครับอาจจะถามว่าวิ่งไล่ถามว่าทางดักทางมากกว่านะครับสำหรับมาติด นะ ส่วนไบรตันก็เล่นดีเหลือเกินนั่นนี้นะถามว่า ผมนะผมให้ลูกเกมไบรตันชนะแมนยูแต่สกอร์มันแพ้อยู่แล้วแหละนะครับตามตามที่เรารู้กันแต่ก็ชอบนะไบรตันก็เล่นถือว่ากดดันแมนยูได้ในระดับหนึ่งแล้วการมีความเร็วนะครับแล้วก็การปั่นป่วนนะครับทั้ง ริมเส้นทั้งอะไรเนี่ยโหใช้ได้เลย แต่แลมตี้นัดนี้ก็ค่อนข้างที่จะเจอลูกชอเจอของจริงเข้าไปก็ ฟอร์มก็ drop ๆลงไปนะครับ ไม่ค่อยได้ลากเลื้อยเหมือนสองนัดที่เจอเชลซีกับเจอ นิวคาสเซิลเนาะประมาณนี้นะครับ ต่อไปก็คู่ของเอเวอร์ตันนะครับคริสตัลพาเลซเอเวอร์ตันนะครับคริสตัลพาเลซแพ้ครับแพ้ เอเวอร์ตันนะเอเวอร์ตันชนะสามนัดรวดเลย พูดถึงเอเวอร์ตันแล้วกันเนาะทีมชนะอะดีกว่านะครับ เอเวอร์ตันเนี่ยในนัด ในนัดเนี้ยถามว่า เล่นดีไหมมันก็เล่นดีนะพาเลซก็เล่นดีก็คือสูสีมากนะครับเจอบอลแบบนี้สูสีมาก จังหวะเท่านั้นแหละครับที่ทำให้ มีผลสกอร์ผลจบ ก็จังหวะบอลเนี่ยแหละครับ จังหวะสุดท้ายของบอลเนี่ยแหละครับ ที่ทำให้ผลการเล่นเป็นอย่างนี้นะครับ เพราะว่า ครึ่ง ที่ผมดูลูกแรกอะคาเวิร์ดเลวินการจ่ายบอลของฮาเมสอะให้โคแมนอะเพราะโคแมนอะ ยิงเข้ามานะครับ เปิดไอ้เปิดเข้ามาให้เลวินยิงอะ โอ้โห ถือว่าสุดยอดนะเลวินเนี่ยการอยู่ถูกที่ถูกตำแหน่งเนี่ยในใน ในการเล่นกับเอเวอร์ตันในยุคของอันเชลติเนี่ยถือว่าเล่นได้ดีนะครับ ก็ยิงไปแล้วห้าประตูด้วยเลวินนะครับ แล้วก็คริสตัลพาเลซตีเสมอจากคูยาเต้นะครับในการเปิดโหม่งอ่า เสมอกันผมว่าคิดว่ามันน่าจะเสมอแหละบอลคู่นี้ไม่น่าจะมีอะไรมาก แต่ด้วยมี var อีกแล้วนะครับ ก็จังหวะนั้นก็แฮนด์จริงๆอ่ะวอร์ดมั้งที่ที่ทำแฮนด์บอลลูกแรกไม่เป็นไรนะครับ ลูกต่อไปโดนจุดโทษเลยนะครับ ก็ลูกนั้นก็น่าจะโดนแหละ เพราะว่ามือนี่ค่อนข้างที่กางออกมา กางออกมาเยอะมากนะครับผมแล้วก็จังหวะยิง เข้าไปแต่ถามว่าถ้าไม่ให้ จังหวะหม่งของอะไร อะไรนะ จังหวะหม่งของเอเวอร์ตันนะครับลูกาดีนะมงปุ๊บ แล้วมือจังหวะมือปุ๊บแต่ถามว่าถ้าลูกนั้นหลุดไปได้เนี่ย ที่ใช้สั้นผมก็น่าว่าจะน่าจะล้ำหน้านะแต่กรรมการเขาดูแล้วว่าการการการ การกางแขนเนี่ยเยอะเกินไปนะครับ ก็เลยทำให้ ได้จุดโทษนะครับ แล้วก็ริชาร์ลิสันก็ยิงแล้วครับประตูแรกสำหรับริชาร์ลิสันที่มีความมุ่งมั่นในการยิงประตูจนเกินไปนะสำหรับผมนะแต่ถามว่าเขาเล่นดีไหมเล่นดี แต่จะเน้นคนเดียวมากเกินไปหน่อยในฤดูกาลนี้นะจะขาดความเป็นทีมเวิร์กไปนิดนึงนะครับถ้าไม่ ห่วงบอลหรือว่าไม่มีความมุ่งมั่นในการยิงประตูมากจะส่งให้เพื่อนเนี่ยผมว่าโอกาสเอเวอร์ตันก็จะมีเยอะกว่านี้นะครับ ก็ก็ประมาณนี้นะครึ่งแรก สองหนึ่ง แล้วครึ่งหลังมาเนี่ยก็ตามสไตล์ครับอังกฤษไอ้บอลอันเชลติอันเชลติถ้าคิดว่า เขานึกว่าจะมาคุมบอลนะตอนแรกผมก็คิดว่าลงมาครึ่งหลังน่าจะคุมบอลนะครับเพราะเพราะรอสั้นน่าจะบุกแน่นอนนะครับ ก็น่าจะคุมบอลนะครับ เสร็จแล้วก็ น่าจะคุมบอลมาแล้วก็อันเชลติเนี่ยก็รับลึกเลยจบรับแล้วโต้ แล้วก็เจาะไม่เข้าพาเลตนะครับหมดมุกในการเจาะก็โดนไป จบเกมก็ สองหนึ่ง นะครับเอเวอร์ตันชนะ สามนัดรวดเลยน่าจะขึ้นเป็นอันดับหนึ่งนะตอนนี้นะ ชั่วคราวนะต้องดูเลสเตอร์อีกที เลสเตอร์ว่าจะยิงไหมอาร์เซนอลอีกนะครับ ก็จบแล้วครับสำหรับสองคู่นะต่อไปคู่ไฮไลท์ นี่ก็ไฮไลท์อีกคู่หนึ่ง เวสต์บรอมเจอเชลซีเสมอกัน สามสาม ผมว่าจริงๆนะตามหลักผมนะผมคิดว่าเชลซีเนี่ยน่าจะมีโอกาสชนะมากกว่าเลยนะครับสำหรับนัดเนี้ย แล้วดูจากเวสต์บรอมในการเล่นสองนัดแรกเนี่ยก็ก็เล่นดีนะในช่วงแรกๆแต่หลังๆพอหมดยี่สิบห้านาทีไปเป๋เลยแต่วันนี้มาโหยี่สิบเจ็ดนาทียิงไปสามลูก โอ้โหสุดยอดมากนะครับเพราะการผิดพลาดของเชลซีเนี่ยเล็กๆน้อยๆเนี่ย นะครับเวสต์บรอมเลยฉวยโอกาสตรงนี้ทำประตูได้นะครับลูกแรกก็อลองโซมงครับมง มงคืนให้เซนเตอร์แต่โดนตัดได้นะครับ แล้วก็ โดนทำละโทษจากคาลัมโรเบอร์สันนะครับ แล้วลูกที่สองพูดถึงลูกที่สอง เตียโกซิวาครับนักเตะ ตัวเก๋า เก๋าอีกแล้วครับสำหรับเตียโกซิวาจับบอลพลาดนะครับลูกไม่น่าพลาดนะครับคือสมาธิเขาหลุดแน่นอนคือเขาไปมองช็อตต่อไปแต่การจับบอลเนี่ยดันกะจังหวะจับบอลผิดนะครับ ก็เลยโดนแย่งไปนะครับ โรเบอร์สันยิงอีกลูกหนึ่งครับเป็น สองศูนย์ แล้วก็มาโดน อีกทีคือ บาสตีนะครับยิงไป สามศูนย์ นะครับในครึ่งแรกนะจบครึ่งแรกยี่สิบเจ็ดนาทีเนี่ยโหสกอร์แบบพลิกล็อกมากนะครับสำหรับคนที่ดูบอลเนี่ยเชลซีคงจะแบบ ผมเห็นในกลุ่ม Facebook ของเชลซีเนี่ยออกมาพูด โดนกันเยอะนะครับโดนบนตั้งแต่ครึ่งแรกแล้วครับผมบางคนน่ะแรงด้วยนะครับผมว่าแลมพาร์ดมือไม่ถึงหรืออะไรเงี้ย นะครับแต่พอมาครึ่งหลังเหมือนแลมพาร์ดได้รู้ว่าเฮ้ยหาว่าผมแรงไม่ถึงเหรอมือไม่ถึงเหรอเดี๋ยวผมจัดให้เดี๋ยวผมตีเสมอให้ ครึ่งหลังมาครับ เมาส์ครับยิงก่อนเลยครับลูกกายโหยิงสวยมากลูกนี้ผมไปดูไฮไลท์มาเมื่อคืนผมไม่ได้ดูนะคู่นี้เพราะว่า หลับดูไปนิดเดียวหลับ นะครับก็เมาส์เนี่ยยิงไปนะครับตีเสมอ โอ้โหสวยลูกนี้สวยผมดูไฮไลท์ผมต้องดูหลายรอบเลยโอ้บอลมันส่ายอ่ะยิงแบบส่ายอ่ะ นะครับยิงขวาส่ายเข้าเสาไปเลยนะครับผมก็ไล่มา สามหนึ่ง แล้วก็มาลูกที่สอง ลูกที่สองนี่การทำชิ่งครับ สุดสวยครับแวนเนอร์จ่ายให้โอดอยโอดอยจ่ายให้ไคฮาเวตฮาเวตชิ่งเข้ามาในกรอบเขตโทษและโอดอยยิงก็ตีเสมอเป็น สามสอง นะครับเป็นลูกแรกของโอดอยแล้วก็ลูกแรกของไคฮาเวตในการจ่ายบอลให้เพื่อนทำประตูนะครับผม แล้วก็มาช่วยท้ายเกมอีกแล้วครับท้ายเกมนี่มันมีประเด็นตลอดนะครับสำหรับ สัปดาห์นี้นะครับ ก็ตีเสมอจากอับราฮัมนะครับนาทีที่เก้าสิบสามโอ้โห ก็จังหวะเมาส์ยิงมาแล้วโกปัดแล้วก็อับราฮัมอยู่ในพื้นที่ตรงนั้นก็เลยยิงเข้าไปนะครับจากดู var ไม่ล้ำชัดเจนนะครับก็ตีเสมอได้นะครับแลมพาร์ดแก้ตัวได้ก็ สามสาม ครับก็อย่างว่าครับเชลซีจริงๆเป็นทีมที่น่ากลัวนะฤดูกาลนี้เต็งสามเลยนะผมก็ยังเชื่อใจแลมพาร์ดอยู่แต่ปัญหาของเชลซีที่ที่เห็นเห็นนะคือริมเส้นนะครับ ริมเส้นเนี่ยเขายังไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่นะครับเพราะการบาดเจ็บของปูลิซิชแล้วก็ซีเอ็กที่ยังไม่กลับมานะครับก็ทำให้ความน่ากลัวของเชลซีในนี้น้อยลงทางที่ดีแลมพาร์ดเนี่ยต้องเล่นหลังหลังสามหรือก็เติมวิงแบ็กเอาก็ได้หรือไม่ก็ ใช้ เล่นกลางเลยอัดกลางมีอยู่สองแผนที่ตอนนี้ที่แลมพาร์ดที่จะ ที่จะต้องใช้นะถ้าริมเส้นเหมือนสมัยก่อนที่เขาชอบเนี่ย ยังกลับมาไม่ได้ก็ค่อนข้างที่จะอาจจะ ปรับจูนกันยากหน่อยนะครับเพราะแวงเนอร์ยังไม่ยิงเลยนะครับก็แวงเนอร์เนี่ยถามว่าเขาก็มีส่วนร่วมนะแต่ถามว่าการยิงการจังหวะเข้ากับเพื่อนเนี่ยยังไม่ได้เพราะแวงเนอร์ตอนที่เจออยู่กับไลซิกเนี่ย ไลซิกเขาบุกกันแบบ <coughs> มัน แล้วก็โต้ดีนะครับแต่อยู่เชลซีเชลซีมันต้องบุกนะ มันเล่นรับและโต้ก็ยากนะครับเชลซีก็มีอย่างเดียวคือยิงก่อนปุ๊บแล้วก็รอรับให้ รอจังหวะโต้นะครับวางยาวให้จังหวะโต้ให้แวงเนอร์ได้มีโอกาสได้ speed วิ่งบ้างนะครับ นี่คือสไตล์ของเขานะครับแวงเนอร์นะครับผม ส่วนคู่สุดท้าย เบิร์นลี่ นัดที่สองแพ้ เซาแธมป์ตันนัดที่สามชนะเก็บสามแต้มนะครับเซาแธมป์ตัน โอ้ยยิงตั้งแต่ไก่หูนะครับห้านาทีแรกก็ เกือบห้านาทีแรกก็ยิงแล้วแดนนี่อิงนะครับในการจ่ายมาบอลของอะไรนะชาลีดำอดามารีตามชาลีเนี่ย อ่ายิงจ่ายมาให้แดนนี่อิงยิงเข้าไปนะครับก็จบเกมครับเซาแธมป์ตัน ชนะ หนึ่งศูนย์ นะคู่นี้ผมว่าคงจะหลับกันหมดแล้วแหละผมก็แทบจะไม่ได้ดูแล้วเพราะว่าหลับตั้งแต่เชลซีแล้วนะครับแต่ดูสองคู่นะดูคู่ผีดูคู่ไบรตันนะครับผม ก็จะประมาณนี้หลังเกมนะครับก็จะพูดถึงนะครับแมนยูเชลซีเนี่ยคือทีมหลักที่เราต้องพูดอยู่แล้วนะครับแต่ถามว่า แมนยูเนี่ยก็ต้องปรับอีกเยอะนะผมมองแล้วต้องเสริมกลางอ่ะกลางที่มันเป็นตัวตัดเกมอ่ะ นะครับจะช่วยกองหลังลินเดเลิฟก็ใช้ได้นะครับผม ก็ดูแล้วผมก็ไม่ค่อยโทษลินเดเลิฟก็เป็นนักเตะที่ทุ่มเทอาจจะมีจังหวะหลุดๆบ้างมันธรรมดาครับของแม็กของบอลแต่แม็กวายเนี่ยผมดูแล้วก็ยังตอนทางบอลดีแต่อย่างอื่นก็ยังช้าด้วยความช้าด้วยเป็นกองหลังที่ช้าแล้วไม่มีกองหลังที่ เร็วมาช่วยนะครับมันก็ทำให้ ผิดพลาดกันง่ายนะครับแล้วก็ในส่วนของ ของ บายี่เนี่ยผมดีใจนะตัวนี้กลับมาได้ลงนะครับแต่ได้ลงมาก็เสียประตูเลย นะครับก็ต้องดูความฟิตดูอะไรอีกทีหนึ่งนะครับเพราะว่าเขาเป็นนักเตะที่ค่อนข้างมีที่มีความเร็วนะครับแต่ไม่ได้ลงสนามเท่าไหร่เท่าที่ควรนะครับเพราะว่าเจ็บเยอะเขาเจ็บเยอะเนี่ย ความล้าสนามมันไปแล้วทำให้การฟอร์มกลับมาเหมือนเดิมมันไม่มีทางนะครับต้องให้เวลาเขาครับเผลอๆให้เวลาไปเจ็บอีก นะครับก็กองหลังแมนยูก็มีเยอะนะมีทั้งฟิลโจนมีทั้งสมอลลิงมีเยอะมีทั้งโรโฮมีอะไรเยอะนะครับก็ต้องค่อยๆปรับ ไปนะครับแต่อยากให้สมอลลิงได้ลงดูบ้างนะครับ ว่าจะแน่นไหมนะครับจะแทนแม็กไวได้ไหมนะครับผมส่วนเชลซีก็อย่างว่าครับริมเส้นเขาไม่มีนะครับในฤดูกาลนี้ก็ต้องอัดกลางหรือไม่ก็เล่นวิงแบ็กนะครับเล่นหลังสามแล้วก็วิงแบ็กเอานะครับเพราะว่าลองโซ่เนี่ยมาคอลองโซ่เนี่ย ค่อนข้างที่จะชอบเติมเกมเกมรับก็เลยแย่แล้วก็เจมทางด้านขวาก็เติมเกมดีนะครับส่วนเซนเตอร์เนี่ยต้องไปหามานะครับว่า ใช้นิโก้ซูมาแล้วก็คริสเตนเซ่นลงเป็นเซนเตอร์สามตัวนะครับแล้วกลางก็อัดกองเต้นะครับ กองเต้แล้วหรือไม่ก็ใช้โควิดโคเซวิต โคเซวิตนะครับแล้วก็ ใช้จอร์จินโญ่แล้วก็ใช้ไคฮาเวิร์ด เล่น หน้าต่ำนะครับแวงเนอร์คู่อับราฮัมหรือไม่ชิลูนะครับก็ลองดูการปรับเปลี่ยนดูนะครับแต่ถ้าอัดกลางอัดกลางไปเลยสี่ตัวอัดแน่นๆตรงกลางไปเลยนะครับ ก็คือเน้นสกอร์เน้นผลไปเลยนะครับสำหรับเชลซีก็จะพูดประมาณนี้นะแต่เอเวอร์ตันน่ากลัวนะฮาเมสโรดริเกซนี่มาทำให้คลาสสิกในการจ่ายบอลการเข้าร่วมทีมนี่คือจังหวะชี้เป็นชี้ตายเลยนะครับสำหรับฮาเมสแต่ครึ่งหลังก็เล่นแบบตามสไตล์ของ อันเชเคี่ยว <coughs> เคี่ยวมากนะครับ คือบอลอิตาลีอยู่แล้วโค้ชอิตาลีเคี่ยวอยู่แล้วครับยิงนำอุ่นเลยนะครับก็ประมาณนี้นะต่อวันพรุ่งนี้ก็จะมาพูดถึง ถ้ามีเวลานะก็จะมาพูดถึงอีก คู่ที่เหลือนะครับสำหรับแมนซิตี้กับเลสเตอร์เนี่ยน่าพูดนะครับน่าน่าติดตามน่าดูนะครับแล้วก็มีสเปอร์ก็น่าดูเหมือนกันนะครับสำหรับสเปอร์ นะครับผม ก็จะประมาณนี้เนาะสำหรับวันนี้ถ้าใครชอบหรือคิดเห็นคิดต่างเนี่ยก็อย่าลืมคอมเมนต์มาได้นะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ช่องผมด้วยนะครับก็จะพยายามทำคลิปแนวการพูดคุยแบบนี้แต่ก็จะศึกษาหาข้อมูลให้มันเยอะขึ้นกว่านี้นะครับเพราะว่าจริงๆเป็นแฟนอาร์เซนอลนะครับก็จะ เน้นแต่อาร์เซนอลก็ไม่ได้รู้ รู้เยอะหรอกเพราะว่าเราดูเพลินๆดูเทคนิคดูเทคนิคต่างๆนะครับผมถ้าใครที่ วานวิเคราะห์ไปสี่คู่ นะสิบคู่วิเคราะห์สี่คู่ เรียบร้อยครับ เละเลยครับ โดนเละเลยนะครับสี่คู่ไปแล้วเหลืออีกหกคู่อ่ะอีกหกคู่จะเข้าทางเราไหมตามที่เราวิเคราะห์ก็ใครดูย้อนหลังก็ไปดูได้นะครับการวิเคราะห์ลิเวอร์พูลกับอาร์เซนอลก็ดูได้นะครับผมผมวิเคราะห์ไว้แยกไว้แล้วครับสำหรับลิเวอร์พูลอาร์เซนอลก็จะมาดูกันแล้วก็อีกสิบคู่นะครับที่ผมวิเคราะห์ไว้ก็จะเป็นไงก็ลองมาดูกันนะครับแต่ทีนี้ก็มาพูดถึงหลังเกมเฉยๆก็สนุกดีครับเมื่อวานดูบอลพรีเมียร์ลีกตั้งใจดู มากนะครับสำหรับเมื่อวานเพื่อจะเอาข้อมูลความรู้ หรืออะไรที่เราคิดในความคิดเรามาพูดในคลิปนี้ครับก็ประมาณนี้เนาะยังไงก็ขอขอบคุณนะครับ สำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ